ร้านกาแฟร้านนี้น่าเซ้งไหมเดี๋ยวผมจะคำนวณคร่าวๆให้ดูนะครับเขาประกาศว่าเซ้งกิจการร้านกาแฟ สิ่งที่ได้นะครับจะได้อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ในร้านทั้งหมดเลยพร้อมเปิดต่อได้ทันที ค่าเช่าเดือนละ 30,000 บาท ราคาเซ้งเนี่ยลดสุดๆนะอย่างคุ้มที่ 500,000 บาท อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณเบื้องต้นกันแล้วกันนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า ทุนต่อเดือนนะครับจะมีค่าเช่า 30,000 บาท ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตประมาณ 5,000 บาทนะครับค่าแรงตีไปจ้างพนักงานมานะครับ15,000 บาท สมมุติเราเปิด 7 วันเลยนะเบ็ดเสร็จเนี่ยต้นทุนต่อเดือนจะอยู่ที่ 50,000 บาทคร่าวๆนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ากาแฟเนี่ยกำไรต่อแก้วเนี่ย ผมตีไปว่านะครับ กาแฟเราขายแก้วละ 60 บาท ต้นทุนเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือ 20 บาท แล้วก็กำไรต่อแก้วเนี่ยจะอยู่ที่ 40 บาท ต้นทุนกาแฟเนี่ยแก้วหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 20 บาท อันนี้รวมค่าเมล็ดกาแฟแล้วก็ค่าพวกแพคเกจจิ้งต่างๆนะเพราะฉะนั้นนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยคุณต้องขายให้ได้ ก็เท่าไหร่ก็คือเอา 50,000 บาทเนี่ยหารด้วย 40 บาท เท่ากับ 1,250 แก้ว เดือนหนึ่งคุณต้องขายให้ได้ 1,250 แก้ว หรือเฉลี่ยต่อวัน สมมติคุณเปิดแบบทุกวันเลยนะ หาร 30 วัน เท่ากับ 41 แก้ว ต่อ วัน คำถามคือ 41 แก้วต่อวันเนี่ยคือเพิ่งคุ้มทุนต่อเดือนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้คิดต้นทุนครั้งแรกหรือว่าค่าเซ้งครั้งแรกนะที่คุณเซ้งมา 500,000 บาท แล้วคุณคิดดูถ้าคุณอยากจะให้คุ้มทุนอีก 500,000 บาทที่คุณลงทุนครั้งแรกนะ คุณต้องขายอีกกี่แก้ว อันนี้ผมคิดแค่ว่าต้นทุนต่อเดือนนะ คุณต้องขาย 41 แก้วเดี๋ยวถึงจะคุ้มทุนต่อเดือน และแก้วที่ 42แล้วถึงจะเป็นกำไร แล้วคิดดูว่าต้องขายอีกกี่พันแก้วกี่หมื่นแก้วถึงจะไปคุ้มทุน 500,000 บาทที่คุณลงทุนครั้งแรก